ผมอย่าพลาดชมเพราะว่าคลิปนี้ครับผมแม่เพชรแจกเบอร์โทร
เบอร์โทรตัวบ่มีเบอร์โทร มิดซีรีอยู่เว้ย
คลิปนี้อย่าพลาดครับผมเด้อเพราะว่า
เออ เด่นเก้าเก้าศูนย์สาม
แม่เพชร แจกเบอร์โทรเพราะว่าเลขเล่าผมของแม่เพชรครับผมเนาะก็ถือว่า
เก้าศูนย์สาม
เขาดีมากครับผม
เขาคักเขาสาม
สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะ
จ้าเมื่อละเจ็ดแปดสี่แปดเจ็ดแปด
ผมก็อยู่บ้าน แม่เพชรครับผมจะมาตามสาวลาวพัฒนาแล้วก็
เจ็ดแปดสามเด้งผมนี่ ใช่
เหล็กไทยให้แฟนคลับทางช่องครับผมเนาะ
เออ
ถ้าชอบครับผมฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
เพราะว่าหันมันบ่เขาเขาจะศูนย์ ค่ะ
สวัสดีครับพี่เพชรครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงเบอร์ให้อีกเด้อบาทเบอร์ไม่แล้วลงเบอร์บ่มีผู้ใดบ่มีเพื่อนบ่มีหยังเลย
ฮะ โทรศัพท์หาย
เออโทรศัพท์ให้
ลงเบอร์ว่ามันนี่
ลงเบอร์ไว้เลย
จะรับไหมบ่โทรศัพท์น่ะ
รับบ่ไหวก็สร้างก็หูจักมันจังจังสิหูจักซุ่มสาขานะ
แม่นบ่
มันเสียดายบ่หันเลขเจ็ดแปดเจ๋งเจ็ดแปดได้สามเด้งของหันนั่น
เจ็ดแปด
ป้าเสียดายเนาะเออแล้วมันมันจะได้เจ็ดแปดสี่แปดเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าห้า
คือบ่อัน
ห้าตัว
โทรมาหาบ่รับสายเทีย
บาท บ่แม่นแต่ว่าโทรศัพท์ฉันเสียบัดฉันไปเบิ่งเธอเธอบัดเอาเก้าสี่เก้าหนึ่งเอาอีหยังอาจารย์อีหยังคือปะแปลเป็นแนวอื่นเนาะนี่
ผม ผมมันสูตรใหม่ไม่ใช่ของผมเป็นสูตรใหม่
เออกระซ่ากระสร้างฉันเอาสูตรเก่านี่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 
สูตรเก่าเต้
สูตรเมื่อนั่นเนี่ยนี่นี่นี่ก็ไม่ได้ลง
แมนครับผม
นี่สูตรวันจันทร์นั่นนี่
แมนครับ
นี่นี่แม่นบ่แม่นทุกตัวบ่
ลงในกลุ่มมันอยู่พอลงในกลุ่มอยู่
เออนั่นล่ะ
มีคนไปลงในกลุ่มอยู่ครับเพชร
นี่แหละมันจะมีเจ็ดแปดสี่แปดเจ็ดแปดหกแปดเจ็ดแปดบาทเลขสามตัวมันจะมีแปดหกแปดแล้วก็แปดเจ็ดแปด
แมน อืม
สุดนี่มีแค่นี้บาทเขาเขาก็เลยซื้อตัวเก่าน้ำหกหาหนึ่งหกสี่หนึ่งเนี่ยแหละ
ครับผม
แต่แต่เลขเกงสำหรับวันจันทร์มันจะมีเจ็ดแปดสี่แปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดหกแปดมันจะมีหาเด้งเออสามเด้ง
อืมครับ
สูตรของมัน บาทฉันเห็นเธอเอาประหัดเอาสูตรใดมา
มีล่าสุดไม่เพชรผมน่ะ
สูตรสูตรนั้นเดินดีก็เธอว่า
ฮะ
เดินดีก็เธอสิมาเอาเก้านั่นเอาแต่ว่าฉันบ่เอา
แต่ว่าสูตรที่เขาเฮ็ดนั่นเดินดีเดินดีอยู่
เดินดีตัวจับกูได้เจ็ดแปดตัวเรียนลำพร้อม
แมนครับผม แมนครับที่เขาเฮ็ดจับคูแมนอยู่
เออบาทเธอมันเอาเก้ามาแตาสาย
ผมผมเฮ็ดสูตรใหม่ไหม
โอ้ยเศร้าเศร้าเอาสูตรไหมมันบ่เขามันบ่เขามันจะแตกแล้วมันจะแตก
<laughs> ที่ร้านเวลาเก็ตแปดนะแม่เพชร
อืม เอาส่งไปซื้อน้ำเขาบาทเขาละว่าส่งไปซื้อเขาละบ่รับศูนย์หก เออเอาศูนย์หกน่ะจะจ่ายอันเจ็ดสิบอันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ฉันเลยบ่เอาเลยยกเลิกถ้วยเลย
ยังศูนย์หก
ฉันฉันซื้อศูนย์หกใส่น้ำเหมือนศูนย์หกกับเจ็ดแปดใส่น้ำเอาเลขเทียมันออกเลขอันอันรัฐบาลจะเลยใส่น้ำบาทมันนั่นบาทเนี่ยเขาก็เลยบ่แล้วก็ถือสามพันนั่นแหละค่ะมันซื้อเพราะว่าซื้อเศร้าคูณเศร้าบาท
อืม เอ้าคือลงในกลุ่มผมให้ดึงไป
บ่รู้เด้ ส่งไปให้จะ
ไม่เพชรให้ไผ
ให้แต่เกนางผู้เดียว
นั่งเส
เกนางคนเดิมนะเกนางอันนำโชคนั่น เอาบาทแต่ว่าเอาเลขชุดนี่ให้แต่เกนางผู้เดียวมันคือไปโพของประหารว่าซั่น
เอ้าคือบ่ส่งให้ผมเนี่ยก็ซั่นน่ะ
เอาส่งยังไงกันยังว่าโทรศัพท์ฉันมันบ่อันนี้เออมันเสียนั่นอันนี้โทรศัพท์ไม่ได้นี่
อ๋อ
เออ อันนี้เอาเธอเอาไล่สันท่านจะได้ส่งให้
อืม
เธอละว่าโอ้มาเสียดายแต่เนาะ
บ่ยังดอกเดี๋ยวอัดคลิปก่อนเดี๋ยวยังบอกเบอร์มา
ท้ายแปดพร้อมเด้ท้ายแปดอืม
ครับผมเห็นลงในกลุ่มผมอยู่เจ็ดแปดนี่อยู่เจ็ดแปดนะ
ท้ายแปด เจ็ดแปดตัวเด่น
ครับผมสาวเล่าวนะ
แต่ว่าหันบ่ได้อืมนั่นแหละ
เลขไทยมันนี่เดี๋ยวเอาเลขไทยอ่ะ
เลขไทยก็ เลขไทยก็ศูนย์ศูนย์ล่างเด้มันก็เข้าอยู่ได้ล่ะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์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 กับเจ็ดหกเลขล่างนั่นมันกับ
ครับผมแมนอยู่
มันกับบ่ถือถือถือ
บ่ถือ
ถือใส่บ่ถือแต่ว่าจากขันจับใส่ ศูนย์หกก็ได้เจ็ดศูนย์ก็ได้
อ๋อยี่ห้อยังเพชรโทรศัพท์ใหม่
อีหยังสั้นสูงหรือทุ่มหมูอีหยังพวกซื้อสี่พันสองนี่
อืม สี่พันสอง
เอาสแกนอันนั้นใส่ซะแน่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปจะให้ดอก
นี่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 สาวเล่าเอาไหม นี่มีเท่านี้แหละสูตรเดียวกันนั่นละเออสูตรเดียวกันหมดเสียสูตรนี่
ใช้มือนี่บ่ เอาไม่เฮ็ดสูตรก๊อปไม่เฮ็ดติ
นี่ นี่นี่แหละเอาเอาเอา
สูตรสูตรก๊อปไม่เฮ็ดตัวนี้
มันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดที่ละหาโตตลอด เออนี่นี่ก็หาโตนี่ก็หาโตหาโต
อยากเล่าติ
หาโตมาตั้งแต่อันเก้าหกเจ็ดพุ่นละหกห้าศูนย์พุ่นพอมันได้สูตรใหม่มานี่มันได้มาสี่หางวดมันเดินดีอยู่ไหม
นั่นบ่
เลขลาวเออนี่
มาเขียนเอาก่อน
จับอ่าเลขท้ายก็ท้ายหนึ่งท้ายสี่มา
เอาเขียนเขียนไอ้เนี่ย
เขียนให้
อืมเอาตัวยังไงเด้อ
จ้ะ ลาวพัฒนา
ครับผม
เฮ้
สาวเล่าคักคักโหลด
เธอเธอได้ว่าหรือว่ากันมือวันจันทร์นั่น
บ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้
โอ้ ยบ่มาเอาน้ำ
รูดเก้า
ไปรูดเฮ็ดหยังเราก็ตัวเด็ดเจ็ดแปด
ผมหูจักอยู่ผมหูจักอยู่ผมหูจักอยู่เจ็ดบิเจ็ดบิแปดหูจักอยู่
มีเจ็ดมีแปดเธอบ่เอาที
แต่ว่าผมล่องสุดไม่แม่ไม่เพชร
ร่องกระซื้อยะถิ่มยะถิ่มมันเก่า
สุดสุดกอมเขาดีเนาะ
สูตรว่าหันน่ะเจ็ดแปดตัวหนักนะเจ็ดแปดตัวหนักทั้งบนทั้งล่าง
ครับ อืม
สาวลาว
สาวเล่าวครับ
ลาวพัฒนา โอ้ยเสียดายว่าสัน เรียกไงมัน
เหล็กไงบ่เข่าเนาะ
นำ เรียกไงบ่เขามันมันกับเขามาสองงวดตัวตรง
เหล็กยากเพชรต้องเหล็กไงเนาะ
เว้ยเรียนเรียนเรียนเล่าง่ายกว่า
เรียนเล่าไงกอครับผม
เอ่อวันที่เท่าไหร่
มื้อนี้สิบแปดครับผมมื้อนี้
วันที่สิบแปด
ครับผม
สิบแปดพอพอ มันสามหนึ่งมันมันเป็นสูตรของมันเด้อสิเขียนหนังสือเลย สามหนึ่ง
เอา
สามหนึ่งมันเป็นจังสี่นะ
สามหนึ่งสามหนึ่งสองตัวเลย
เออมันเป็นสูตร
อ๋อ
สูตรละสองตัว
ครับผมเอา
อันวางหันมันได้เจ็ดแปดก็สี่แปดชั่วโมงนี้บานมันได้สามหนึ่งสามหนึ่งเขาก็ต้องลงไปจังสี่สูตรมัน
โอเคเอา
ตามสูตรมัน
เก้าสี่
มันออกอันแปดศูนย์สามอยู่บ่
แมนแปดศูนย์สาม
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดล่าง
เจ็ดแปดศูนย์สาม
เออนี่เก้าสี่ศูนย์สี่
เก้าสี่ศูนย์สี่
เออครูมัน เก้าสี่ ศูนย์สี่เออหมดแล้ว ถ้าจับคู่ก็ หนึ่งเก้าสี่ เออหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สามตัวก็หมดแล้วหมดแล้วมันจะมีจังที่
สามตัว เขียนเบอร์โทรข้างล่างเนี่ยเบอร์โทรนั่น
เบอร์โทร
เอออยากให้คนติดต่อรับสายไปบนหลังรับสาย
สิรับตัวบาทนี่
ฮะ
<laughs> รับบ่ไหวก็ต้องรับมันบ่มีผู้ใดโทรมาหาแล้วเบอร์โทรน่ะมันใส่บ่ได้แล้วเขาลักไว้แล้ว
เขียนข้างล่างนี่เพชรนี่เขียนข้างล่างนี้เลยนี่
นี่ ที่เขียนใส่หนีเลย
แมนข้างล่างนี้เลยเออ
เออศูนย์หกสอง
อย่าจมด้วยว่าคนรับโทรศัพท์บ่ไหวน่ะ
บ่จมเจ้าจมแล้ว ศูนย์หกสองสองเก้าหนึ่งถ้าเบิ่งเด้อก็เจ้าสิว่า โอ้ยจะมัน
เปลี่ยนเบอร์ใหม่ครับผมเนาะเพราะว่าเบอร์เก่าครับผมโทรศัพท์หายครับผม
แปดสามศูนย์สี่
เพราะว่ามีคนขึ้นเฮียนไม่เพชรครับผมเนาะ
แปดสาม
ครับผมมีโจรมาลักขโมย
รู้ว่าอันอันเขามาลักเอาโทรศัพท์หมายเลขหนึ่งสองศูนย์
อ๋อ
เลขออกหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง
ลักโทรศัพท์
สามศูนย์สี่คักบัวว่าโว้ยว่า
นับเบิ่งนู่นมีครบสิบตัวบ่
ว่าสิซื้อ ครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบว่ามันครบอยู่แล้วเพราะว่าจดมา
อืม
ศูนย์หกสองสองเก้าหนึ่งแปดสามศูนย์สี่ศูนย์หกสองสองเก้าหนึ่งแปดสาม สี่แม่เพชรเนาะ
ครับผม เลขไทยเดี๋ยวมันนี่เลขไทย เขียนให้ในเลขไทยนี่
เด็กใคร
เอานี่กระดาษ
อ่ะ
เลขไทย
ว่าต้องรูดก่อนเอาเอาสายรูดก่อน รูดเส้นนี้เนาะ
แมนแมน
รูดถ้าจะรูดนะว่าหันรูดแปดตัวเดียวเพราะมันมีแปด เหมือนวันนี้มีหนึ่งตัวเออหนึ่งหนึ่ง
หลุดหนึ่ง <laughs> อย่าล่องอย่าล่องอย่าล่องบ่ต้องล่องไปเฮ็ด
ไผสิบ่หูจักสิ เอาไปไปโลดเที่ยไผจากนั่นร่องไว้
ล่องซีเต
ว่าหันมันหกกับอันหนึ่งอันอวดก้อนนั่นหกกับหนึ่งมันก็ยังเข่าแปดหนึ่ง
นี่แม่เพชร มันจะมันกัดมันจะมันกัดหนึ่งซีเนี่ย
อืม มานำกันมันออกหนึ่งสี่ล่ะนี่เออเพราะเผื่อมันก็เป็นอันสามหนึ่งหนึ่งสี่เรียกร่างสามหนึ่ง
อื ม อื
คือเก่าแต่ว่าสามหนึ่งนี่ตัวเด่นตัวเด่นเมื่อ
มครับ ตัวเด่น
เมื่อน่ะแปดเจ็ดอยู่หมองนี้กับแปดเจ็ดอยู่หมองนี้
ครับ
ว่าเจ็ดแปดอยู่หมองนี้เจ็ดแปดอยู่หมองนี้เจ็ดแปดอยู่หมองนี้มีสามเด้งเมื่อนั่น
อ๋อครับเอาเลขไทยชิ้นนั้นมันนี่
มันเข่าสามเด้ง ป้าดเกียงเลขว่ามีหมู่บ้านเมื่อวันจันทร์เด้อเข่าสามเด้ง
เขาตัวไหนเจ็ดแปดนะ
เข่าเจ็ดแปดสามเด้ง
คือว่าสามเด่ง
เอ้ามันก็มีสามหม่องเนาะเอานี่
<laughs> มันนี่สามหมอง
นี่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 
คือว่าสามเด่งดิ
นี่เดี๋ยวมันเป็นสามเด้งสูตรของมัน
อ๋อมันมีเจ็ดแปดสามเทีย
เออเลื่อนปั๊บเขาสิได้เจ็ดแปดบาทก็ได้สี่แปดกับเจ็ดแปด
แมน
บาทเอาเอาเลขล่างเฮ็ดมันก็สิเป็นหกแปดก็เจ็ดแปดจังซี่
อ๋อ ครับผม
เห็นว่านี่ได้หกห้าศูนย์นี่นี่หกห้าศูนย์เห็นว่านี่นี่
ครับ
หกห้าศูนย์นี่ก็อันอ่าเจ็ดหกเก้าเลขล่างสี่เจ็ด
แมนแมนแมน
ได้ได้สามเด้งคือกันตอนนี้หนึ่งเด้งสองเด้งสามเด้งนี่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 ก็ได้สามเด้งหกเก้าสี่เจ็ดหกเก้านี่มันเขามันเขาคักมันบ่เขาไก่หาโคก อืมฮะ
<laughs> เอาเลขไทยมานี่
บาทเดียวเรียกเอาเลขไข่บาท
แมนเขียนเลย
เด่นเด็ดเด็ดเจ็ดสาม
เขียนเลยเลขไทยนั่น
เด็ดเจ็ดกับสาม
อืม
มันสิเขาบ้องวันแต่ว่าเลขล่างเลขล่างสามสาม
ลองเบิง
อยู่หมองศูนย์ศูนย์นี่สามสาม
อืม แมนเอาลองเบิง
สามกับเก้านี่แหละสิมา สามกับเก้ากับเจ็ด
รัฐบาลไทยหลด
รัฐบาลไทย ป้าดเลขกันนั่นเจ็ดแปดก็มาเขาครับ
เลขคือออกนี่ไม่เพชรศูนย์หนึ่งสองเนาะ
เออจักแล้ว
โอ้แปลกๆเว้ย ไม่เห็นเทีย
บ่ออกบ่คือเนาะ
แมนไม่เห็นเทียศูนย์หนึ่งสอง
รัฐบาลไทย
ล่างศูนย์หกปัสสาวะโอ้ บอกศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดมันเหลียวไปกินกันเถอะ
เลขออกแบบนี้ก็ง่ายได้หรอประหัด
ที่เมื่อกินไปทั้งแล้วเดี๋ยวนี้
กินนกกับปัญญาเขาก็เฮ็ดสูตรเก่าใส่มันสิยากอย่างนี้ดิ สิบห้ากับอันสิบห้ากับศูนย์สามนี่
เอาเรื่องเล่าดีกว่าเพชรเนาะเป็นเรื่องเล่าดีกว่ามันง่ายเนาะ
เออ กินเล่นเล่นเล่นเลขเล่าดีกว่า
มันง่ายผมว่า
รัฐบาลไทย นี่เขาสีเด็ดเลยนี่นี่เอาตัวเด็ดนี่
ครับผม แยกเลยบนล่างแล้วบอกบ่แยกบ่เอาสามตัว
ว่ามันมันมันเป็นโลดนี่นี่นี่มองหกสี่สองก็เป็นสามเก้าสี่
ครับผม
เอาตัวมองซื้อมันออกนี่หกสี่สองเป็นสามเก้าสี่เก้าศูนย์สามสามสาม
เนาะ ครับผม อืมเขียนเลยเอา
เพราะว่ามันเห็ดเป็นล็อกไว้แล้ว
รัฐบาลไทยครับผมเนาะ
รัฐบาลไทย
คลิปนี้ครับผมอย่าพลาดชมเพราะว่าคลิปนี้ครับผมแม่เพชรแจกเบอร์โทร
<laughs> เบอร์โทรตัวผมมีเบอร์โทร
<laughs>
มิดซีรีอยู่เว้ย
คลิปนี้อย่าพลาดครับผมเด้อเพราะว่า
เออ เด่นเก้าเก้าศูนย์สาม
แม่เพชรแจกเบอร์โทรเพราะว่าเลขเล่าครับผมของแม่เพชรครับผมเนาะก็ถือว่า
เก้าศูนย์สาม
เขาดีมากครับผม
เขาคักเขาสามเด้งของหัน
ครับผม
เลขล่างเลขล่างเนื้อนี่เด้อ นี่ค่ะมันออกคือจังหกสี่สองสามเก้าสี่ตัวเดียว
อืม
เขาเฮ็ดไปแล้ว
ครับผม
แต่มันบ่เขาก็คือบ่เขา บ่รู้เรื่องนำ
แมน จะเศร้าสื่อแล้วไม่เล็กเล็กไทยเนาะจะเศร้าสื่อแล้วผม
นี่ล่าง แมนแมนแมน
คือเล่าจะดีกว่า
เรียกเล่าดีกว่า
เขาง่ายก็ความ
เขาง่ายพ่อมึง
แมน
ก็จะมาเก่งครับเอาไปให้คนซื้อนั่นมีเจ็ดแปดหกแปดสี่แปดเด่นเจ็ดแปดเท่านั้นสามตัวทั้ง
อืม
พ่อ บ้านนี้เลขเลขวิ่งเลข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 วิ่ง วิ่งสายสายวิ่งนี่บ่พลาดจักเกีย
แมนบ่
เออสายวิ่งนี่สาม เออวิ่งสามเพราะบางหันมันมีศูนย์
ครับ
ศูนย์กับสาม ศูนย์ล่างอันนี้ก็สามสามล่าง บ้านนี้มึงเด้อตัวร่อง คันออกคือเก่าบ่ยากเด้อซุ่มนี่ผู้สิบ่ถือมันสิมันมันสิเข้าอันมันสิเข้าสิบห้ากับศูนย์เก้า กับศูนย์สาม นี่เด้อ สิบห้า ศูนย์เก้า
อืมบาง
ศูนย์สามพ่อ
ครับผม
นี่สูตรใหม่ได้นี่
ถูกไหม
พอแล้ว บนล่างไปเลยนี่จ้ะนี่บนล่างไปเลยนี่วิ่งสามนี่นี่ก็ได้
ซ้ำนี่ติ เห็นวันที่ในวันที่สิบหกวันที่หนึ่ง
ล่าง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 ขาขาขานี่ล่าง
ล่าง
อันนี้บนล่างไปเลย
บนล่าง
บนล่าง บนบวกล่าง
อืม
วันที่หนึ่งบ่
ครับ
หนึ่งยังอ่ะ
หนึ่งมิถุนายน
มิ
มิยอ
มิยอ
ครับผม
อืมว่า
โอเค
วันนี้ละพ่อ
นี่แหละครับผมเนาะเอาบัตรนี้ครับผม
ภาษาเลขขึ้นสามบวกสามซื้อเลขศูนย์เก้าน่ะมันก็เป็นบวกน่ะเป็นสิบสองลบเป็นอันนั้นมันเข้าตรงเป๊ะเลย
นี่ครับผม ตามนี้เลยครับผมเด้อ
อืม
นี่ครับบนครับผมสามเก้าสี่เก้าศูนย์สาม
สามเก้าสี่ อืม
ล่างเจ็ดสาม หกสามสามสาม
อืม
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งครับผมมีสองสูตรสูตรหนึ่งกันคือว่ามีหนึ่งห้าศูนย์เก้าศูนย์สามครับผมวิ่งสามครับผมเด้อ
สามเจ็ดเจ็ดสามเหรอ เพื่อเพื่อกับเจ็ดสามหกก็สั่นกับตัวนี้ตัดเอาตัวนี้ใส่นี่
เห็นบ่
เออ เอาละวิ่ง
มักเลยไม่เห็นอะไรกับมูวิ่งสามเนาะ
วิ่งสาม
วิ่ง
บางหันวิ่งศูนย์ร่องสาม
เงินตัวเงินตัวเงินตัวเดียวเงินนี่ตัวเดียวบ่
บ่พลาดจักเทียบ่ เออ
ตัวเดียวเลย
เอานี่แหละกันวิ่งก็มีเจ็ดมีหกนี่ดิร่องเจ็ดกับหกมันจะมาอยู่นี่นี่
อืม
นี่ร่องเจ็ดกับหก
รัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาครับผมเนาะ
เออ พอแล้ว พอแล้ว
อันนี้มักจุดแรกกับหมูทุ่มนี่ไม่กเล่า
เรียกข้าวก็มักนี่แล้วสามหนึ่งสามหนึ่งเด้เด้เออเออบางหันก็เจ็ดแปดเจ็ดแปดเนาะนี่ต้นนั่นล่ะ
สามหนึ่งเลยบ่ มันตรงกันเนาะพี่เพชรเนาะ ครับผม มันตรงกันครับผมสามหนึ่งสองตัวอ๋อมันครับผม
เออเท่านั้นแล้วบางหันเจ็ดแปดสามเด้งบน
แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ
เออฮะ
เพชรมักรัฐบาลไทยจัดไปครับผมเนาะเพชรมักสาวลาวก็จัดไปครับผมนี่ครับ
ตามสูตรมันเนาะ
แคปหน้าจอครับผมถ้าชอบคลิปนี้ครับผมนี่ครับเบอร์โทรครับผมเนาะ
เออ
<laughs> ศูนย์หกสอง
เสียดายว่างัน
สองเก้าหนึ่งแปดสามศูนย์สี่ครับผมเด้อนี่ครับผม
เต็มที่เสียดายอยู่ เจ็ดแปดเจ็ดแปดเว้ย
เบอร์โทรครับผม นี่ครับแคปหน้าจอครับผม
แต่ว่ามันบ่เข้าสามตัวได้ว่าหาประหัดบางหัน
ครับผม
เฮาเฮ็ดไว้แปดแปดแปดเจ็ดแปดแปดหกแปดเท่านั้นมันบ่เข้า
ครับ
ทุกแถวมันเข้าเป๊ะบานรองมันเข้าบ่เข้าร่างละ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ